สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้สิมายามเบ็ดตื่นแต่เช้า ท่านสบายใจถ่ายคลิปให้ มื้อนี้สิพาท่านสบายใจไปเยี่ยมไปยาม ตลกบรมครู ตลกมรดกอีสาน พ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาว โออาเอ เดี๋ยวค่อยพาเจ้าไปจาน ไป ตอนนี้ไปยามเบ็ด กู้เบ็ดก่อนพี่น้อง มา มาพี่น้อง มากู้เบ็ดก่อน มื้อนี้สิพาท่านสบายใจไปหาอีพ่อยาว เบ็ดหลังแรกบ่ถืก อันนี้เบ็ดกบพี่น้อง นี่เบ็ดกบเลย บ่มีหยังเลย หล่อนแยกแสก <laughs> หลังแรกหล่อนแยกแสกครับพี่น้อง
บ่หมานโจ้
ประมาณข่อย หลังต่อไป เอาเบ็ดผู้ใดสินี่ โอ้ย พ่อใหญ่ต้นบ่ใส่ไว้นี่ ตั้งแต่ยามใดนี่
ปลาตั้งแต่มื้อนั้นพุ้น
ปลาโจ้ เก็บให้เขาก่อน มันสิของคนได้นี่ อันตรายได้นี่เนาะ โอ้ย มันใส่ไว้แต่ยามน้ำขึ้นพุ้นตินี่ อ้าว แนวกอบ่มีบาดนี่
พันเอา
เอ้ย หมดยังวะนี่ ไป มาพี่น้องมา มื้อนี้ตากล้องท่านสบายใจ เพิ่นเป็นตากล้องให้ หลังนี่มันขึ้นกู้ไปแล้ว มาอาจารย์มาเฮา ยามเบ็ดกลางทุ่งกลางท่า ไปนี่ก่อน โอ้ ร้อน ร้อน บ่นี่บ่ร้อนเว้ย บ่มีกบว่ะ โอ้ย กอดว่ามีกบ บ่มีกบนี่กอดเลย นี่ ขี้เดือนแหงเบิดพี่น้องเลย ย้อนแสงบ่อาจารย์ ย้อนแสงบ่
บ่ได้อยู่
บ่ได้นะเนาะ
เออ
นี่หลังหนึ่ง หลังนี่ร้อน
เออ
บ่หมานเนาะ เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งได้ปลาคอ มายามกับท่านสับอัน อบต. โอ้ หลังนี่ก็ร้อนว่าท่าน ร้อนคือกัน เป็นคือบ่หมานแบบนี้ โอ้ หลังนี่ซิดขึ้นโคกเลยว่ะ ปลากินนี่นี่ เกี่ยวอยู่ทั้งโคกเลย อึ๊บ หลังนี่ก็บ่หมาน เบ็ดกบ โอ้ย บ่หมานเลยเบ็ดกบนี่ บ่มีกบ บ่มีกบท่าน หากบยากหน้าน้องนี่ เบิดไปเด้อยาง ไปแล้ว ไปทางพุ้น <laughs> บ่หมาน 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 จานบ่หมานเฮา ไป ไว้ทางพี้เฮาก่อน เดี๋ยวเก็บ เอาเบ็ดไว้นี่ก่อน มา มาพี่น้องมา บ่หมานดอกมื้อนี้ จะมีตัวหมานบ่ โอ้ย ปลาแล่นออกแล้วพุ้น พุ้น ลอนแกกแซกหลังนี่ก็ดี เป้าสะอาด เป้าสะอาด หลังนี่ก็ลอนแกกแซกคือกันบ่ โอ้ย หาเก็บแต่เบ็ดตัวนี้บ่ได้เก็บหยังเลยมื้อนี้ เก็บผักบุ้งไปลวกกินกับป่นนั่นจิโปมบ่ ไปฝากอีพ่อยาว นี่ ผักบุ้งหลายๆ เอ้ย บ่คือดอกจานเอ้ย กบบ่มี <laughs> กดกี่ตัวแล้ว กด กดมันว่าอ้ายกดโดดหลายๆ ว่าซั่น เสือมันซะแล้ว ก้นขี้กระเดือนมาใส่ บ่มีกบจักโตพี่น้องเอ้ย บ่มีอีหลีจาน บ่คือ บ่คือ โอเค ไม่หมาน จบคลิป ขอบคุณครับ ไม่หมาน